เรามาในเฮือนนี่แหละมาในเฮือนแล้วก็คอกินข้าวกินน้ำข่อยก็ให้กินกินแล้วแล้วข่อยก็ว่าจะสิไปไสจะเป็นบ้าบ่ว่าบ่แล้วว่ะ
ว่าฮู้เรื่องอยู่บ่
ฮู้แหละ
โอ้
แล้วว่านั่น
คันเราบ่ฮู้
แล้วว่า
เราว่าขอกินข้าวเนี่ยเราห้องข่อยก็เอื้อยคันเราคนบ่ฮู้เราบ่ห้อง
ถ่าย
โดยโดย
เอื้อยถ่ายเขาลง TikTok แม่นบ่ถ่ายลง TikTok
ลง TikTok
มันดังแล้วเลยยังก็ TikTok โอ้ยเอื้อยบ่เป็นลงใน TikTok ว่าบ่เคยเล่น TikTok บอกมันนะ แล้วก็ จะสิถ่ายรูปเขาจะบอกเขาคะแนนเขาเขียนงามๆแล้วมันเห็นตาสมตาหวานแต่ก็ถามเพิ่นนี่อย่างนั้นกัน มาแล้วก็เอื้อยเจ้ามัน
เคยหาให้ผัวเราหาให้ผัวเราผัวเราอยากให้หาให้
เราลงทางใต้แล้วยังบ่ทันได้ขึ้นทางเหนือเราลงมื้อนั้นเรามุ่งหน้าไปสวรรค์แหละมื้อนั่นแหละเห็นแต่เจ้าถ่ายรูปในโถจักแม่นไผเป็นคนถ่ายเห็น
ในท่อน่ะแต่เฮิงแล้ว
ในท่อน่ะแต่โดน
แต่โดนแล้วนะ
แต่เราอยู่กับแม่แล้ว เราเสียจะติดิ
ลูกหาเกิดมาเลยเสียแล้วลูก
เออเราก็เว้าคอยถาม
เราก็จื้ออยู่เนาะว่าลูกเราเสีย
คอยถามมาเจ้ามีบ่ผัวมี เจ้ามีบ่ลูกมี แล้วบัดนี้แหละ ลูกเจ้าอยู่ไสเสียแล้วเราตอบเทวดาเสื่องแล้ววันนี้ได้
แล้วว่าฮู้เรื่องเลย
แม่นแล้วคอยถามแล้วว่า จะมาแต่ไสวะ คอยมาแต่พูดแล้วคอยบ่ฮู้คอยลงทาง
คอย
แล้วอันนี้แล้วบ้านยัง
อยากเมื่อสวรรค์เหรอ
คอยสิเมื่อสวรรค์จะสิไปยังคอยสิไปกดเงินผู้บ่าวต่างประเทศพาเงินมาให้คอยแล้วอะ เออ คอยก็ฮู้ไปบ้างนะไปนำกันบ้างกันไปนำกันไปตามเงินนำเฮามันก็ชวนคอยทางไหนก็เว้ากันเลยนี่ กินข้าวได้แล้วก็
เนาะเดี๋ยวบ่แซ่
แต่ว่า
พอแล้วว่าแนวกินนี่เขากินข้าวแล้วอุ้ยว่าจะไปบอกคืนคอว่าเออเองก็ยังกินข้าวจำเกลือว่าซั่นนะเออข้าวละล่ะก็กินก็กินกินข้าวกินแล้วกินแล้วแล้วเอาเมี่ยนข้าวนะ
โดย
จะเอาไปโลดข้าวนะบ่เอาเมี่ยนกะยาบ่กินแล้วละอิ่มละยาเฮาไปกินน้ำมันตอบข่อยนะ
โอ้
ข่อยแล้วว่าทางนานะบ่มีไผใจดีคือข่อยเด้อคันบ่ได้เงินซื้อแล้วเขาบ่ได้ให้เจ้ากิน
โดยแม่น
แนวนั้นบ่แล้วก็มันก็พกใส่ผ้าห่มนะไป ว่าอนุญาตนะเจ้าเนาะ เจ้าก็คนงามจบเจือตัดผมมกจบเจือเว้าตรงความจริงเนาะ
โดย
เจ้าระวังนะจะไปกลางคืนอย่าผู้บ่าวกลุ่มสีคนละวันเดี๋ยวนี้โอ้ยพี่บ้าบ่อยากให้สีมันละวันเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
มันคนบ้ามัน ต้องบูจักอีหยัง
แม่นแม่น บ่เคยเห็นบ่
ดงบังบ่นี่ บ้านดงบังบ่นี่ น่าจะอยู่แถวดงบังแถวนี้
แถวดงบังนี่ละข่อยว่าเพราะว่าถามอยู่บ้าน
นุนชัย
สนุนชัยสนุนชัยเนาะ สนุนชัยน่ะมื้อเช้านี่ยังเห็นอยู่ ถามเพิ่นได้ฮะ
โอ้ยพลาดได้จังไงวะ
เขาอยู่เขตนี่แหละว่าซะ
เขตแถวนี้นะ
นี่แหละนี่แหละ
ทางเลขเก้านี่
ทางเลขเก้า เพิ่นบอกว่าให้เลาะลงมาตามทาง
เราย่างข่อยว่าเราต้องย่างกลับไปกลับมา
บ่ว่าเราสิย่างไวขนาดนี้เฮ้ย
ไปได้
เออ แต่ว่าเจ้ายังบ่เห็นเนาะ
เราก็อยู่นี่แต่โดน
อยู่แต่เช้าพู ขายเครื่องแต่เช้า
ไม่สิ้นนี่ก็อยู่
เจ้านะ
แม่บ่เห็น
โอ้แสดงว่าท่านนะฮอดจ้ะ พอมื้อเช้านี่คนเห็นอยู่ในบ้านสนุนชัย
เห็นนะลีว่ามันเขาเห็นเนี่ย
นี่
ได้ยินเขาว่าโอ้ยชื่อมันสิแม่นบ่แม่นแต่นี่ยังหลงทางแหละจะเมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
หลงทางเข้าบ้านมัน
ถ้าค่อยถามคนปากทางบ้านชนุนใช้ว่ามันออกมา เราออกมาแล้ว
ออกไปแล้วบ่
แม่นเพราะว่าเอาฮู้ไปเพิ่นเบิ่งอะนะ
เขาออกอ่ะบัดนี้เฮามาบ่เห็นตู้โจยแล้วเลยมาพี่บาดนี้
เลยไปบ้านมาเบยบ่
ตู้โจยก็ยังไปทางไหน มาบ้านมาเว้ยหลงทางเขาจักไปอยู่ทางไหนตู้แชนมันไปก่อน
ตู้แชทไป <laughs> ตู้จิตกันลงบ่เดี๋ยวนี้
ลงแล้วมาล่ามเทือนี่เนาะมาล่ามเทือลง
โอ้มาลำเทื่อแม่นบ่จื้อเนาะ
เฮ็ดอะไรจะบาดนี่โทรถามบ่แต่เจ้าน่ะ
มีสัญญาณอยู่บ่ล่ะ
เรื่องแถวนั้นแหละเขาว่าเห็นอยู่แถวนั้นแหละเขาว่านะ
มาออกมานี่
เห็นอยู่แถวบ้านตู้โจยนะบัดนี้มาน่ะบ่เห็น
เข้าเลิกเติบบ่บ้านตู้โจยนะ
โคกไม้ไปให้บ้านตะเบยก่อน
เข้าเลิกก่อนบ่เลิกเติบบ่
บ่ประมาณ 3-4 กิโลแล้วเนาะ ประมาณ 4 กิโลเนี่ยแต่ปากทางเขามาเฮือนตู้โจยนะ
โอเคโอเคกันเห็นนี่โทรบอกเด้อ
หาเบิ่งหาเบิ่ง
อ้าว
กันเห็นแล้วสิโทรบอก
แม่น
บ่ต้องแพ้
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดว่าข่อยคิดว่ายังอยู่สองหมู่บ้านนี่แหละสนุนไชกับบ้านดงบัง
ว่าบ่บ่ไปไกลๆนะคนฮ้อนเนาะ
มื้อเช้านี่ได้
วังใดนี่นะ
บางใดนี่ได้เพิ่นเว้าว่า เอาเครื่องในห้าน เขาเอาเครื่องในห้านเขาแล้วเขาให้อึกกระทึกอยู่ว่ะ
ไปจังหน่อยไปหาท่านชมให้เจ้า
พี่น้องเอ้ย อึกกระทึกอยู่ว่าซั่น โอ้แสดงว่านางก็สิหิวหั่นแหละเนาะพี่น้องเล่ร่อนไปตามทางหิวเลย อยากจะจับเอาหยิบเอาไปโลดนะ คิดว่า
ถ้าเห็นว่าเขาสิชื่อเราเขาจะเรากิน
ไปใจดูต้นนางพี่น้องเนาะ ไปหารออีกก่อนจะหน่อยสีค่ำเนาะบอลี่เนาะมันสีค่ำในเวลาฮะเดี๋ยวเขาพ่อแล้วเขาจังสีนั่นเพราะว่ามันใกล้เลย นางจะอยู่ในหมู่บ้านนี่ได้คนมานั่นนะ
เฮ้ย
เพิ่นมาทางนี้ข่อยสิถามเบิ่ง เพิ่นดีแล้ว
ผู้ใหญ่ได้นะ
ผู้ใหญ่แล้ว
ถามคนน้อยๆนี่เห็นบ่ล่ะคน
เราย่านกล้องข่อย
ชักบ่จื้อเจ้าของ
อ้าว ของปลอม เก็บเอาป่ะฮะ ไม่ใช่
เอาเห็นแต่รูป
เห็ดปวก
นี่ผู้นี้ล่ะ
ใช่
นี่คนนี้ เลาะไปเลาะมาอยู่แล้วเลาะอยู่สองมื้อแล้วอยู่นี่
เห็นบ่เนาะ
เห็นอยู่แต่เก่า
แต่เก่า
มื้อใดล่ะ
คนนี้ว่าจะเบิ่งกะคักดู
ประมาณ
นั้นก็เห็นเลยตอนนั้นเราไปทางแวงเขาบ่เห็น
ทางแบ่งบ่อยู่ใช้ทางแบ่ง คือทาง
โอ้สงสัยสิแม่นแม่นอหลี
ทางแบ่งหยังเขาเอิ้น ทางแบ่งหยังน่ะ นาทรายบ่ใครแบ่งบ่ล่ะ
ใช่
มีไซ
เออ
โอ้ทางแบ่งมี
มีไซ
เออมื้อเช้านี่ไปจักมื้อได้จะเห็นล่ะ โอ้
สองสามมื้อ
เราต้องป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจ
ขอบใจละ
ขายถุงยังน่ะ
มาขายหมักแนง
หมักแนง มันเป็นอะไร
มาขายหมักแนงเป็นอะไรล่ะ
มันเป็นอะไรล่ะ หมากยังเฮ้ย
หมักแนง
ไอ้ขอเบิ่งหน่อยเด้อ แล้วเขาเอาไปเฮ็ดหยัง
เจ้าเอามาแต่ไสล่ะหมักแนง
มาแต่ป่าพุ่น
ไปเก็บในป่า
ป่าเขาไปเก็บ
ป้าจะไปเก็บป้าโต
นี่ไปซะ
ป้าไปเก็บหมักแนง
เอาขอบใจล่ะ
มาขายนี่ได้จากเงินจำนี้น่ะ บ่ฮู้ <laughs> เออจะมาขายร้านค้าเนาะ
ขอบใจขอบใจ
เอาไปขายไปขายแล้วล่ะ ขอบใจน้องล่ะ เอาพี่น้องเนาะเฮาสิเข้าไปถามเบิ่งในนี่ ฮะ เฮาสิถามเบิ่งเพิ่นก่อน
รถนะ
ฮะรถ
เป็นหยังบ่
ที่นี่เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเครื่องมือบ่มีอันนั้น
คนนี้เนาะ
แม่นเดี๋ยวข้อยสิถามเพิ่นเบิ่ง
ถามคนแน่ไอ้หาคน
เอ้า
หาคนเล่ร่อนเลยเนี่ย
โยกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงไง
คนมาแต่ไส
หมดเนาะ
แม่น
เออบ่เป็นคนอุ้ยมันไปฮอดสวรรค์พุ่นเลย มื้อนั้นมากินข้าวอยู่นี่มื้อน่ะ
ผู้หญิงไหน
ผู้หญิงผมซำนี่ได
แม่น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 
อยู่สวรรค์พุ่นแต่เขาแซ่กันไปเรื่อยๆอยู่
แม่นบ่
แม่น
มื้อเช้านี่อยู่บ้านอันสนุนไซยังเห็นอยู่
เช้านี่ได
แม่น
แต่ว่า
เขาเข้าไปสนุนไซนี่นะปากทางสนุนไซนี่
นี่ยังบ่ได้
มื้อนี้ยังบ่เห็นมื้อนี้
โอ้
มาแต่สวรรค์
แสดงว่าอยู่แถวนั้น
แย่บ่ทันขึ้นมาฮอด
เอารูปให้เพิ่นเบิ่งดู <laughs> เบาดิเพื่อว่าสิชัดเจน
พี่ก่อนพี่เขาพี่นั่งเลยพี่มานั่ง พี่น้องพี่เจ้า
บ่แม่นตามหาผัวแล้ว
เคยเห็นบ่
ผัวเราอยากเห็น
เออ ผัวเราก็มีเนาะ
ผัวเรามีอยู่บ้าน
นี่ไอ้
โอ้ยแม่นเลยอันนี้มากินข้าวในเฮือนนี่
กินข้าวนั่นนี่
เออกินจะอิ่มแล้วก็ไปมื้อน่ะ
โอ
เจ้าเข้าเพิ่นกิน
้
โอ้ดีคนดีพี่น้องคนดี
คนดี
คนดี เพิ่นมาขอกินไว้
จักดีบ่ดี แม่น
แสดงว่าเรายังสติยังขอ
อ๋อ
โอ้ยเราก็เว้า
กินเป็นอยู่
น่ะ
ฮู้จักเบิดผู้น้อยผู้ใหญ่แล้วเจ้าโดยๆว่าเอื้อยว่าอ้ายยัง
เราเป็นพี่ช้างสั เราเป็นบ่าบ่
โอ
เราเสียสติเราได้ลูก
้
เออเรา
แล้วเราลูกเราตายแล้วเราเสียสติคนบ่ได้อยู่ไผ
เสียแบบเสียจิตเลยเนาะ
เออ
แม่น
แสดงว่ายันยังอยู่
อยู่นี่
เออมื้อเช้านี่เขาเห็นแถวนี้เนาะ
ดงบัง
แม่ชนนใช้เราอ่ะเอื้อยนะเอื้อยเข้าไปนิดนึงนะเฮือนมีโกปุตตะกบนะ
เออที่เราไปหาเลาะแถวไหนอีก
ยัน
เออหาเลาะเบิ่งเด้อ
เราอยู่แถวนั้นเนาะหาขอกินข้าวไปทั่วแล้วคนบ่มีเนาะ
อ้าวนี่ก็บ่หิวเนาะ
โอ
เว้าว่า
มากินข้าวแล้วก็
้
ข้าวอยากให้กินเนี่ย
ช่วยเอาข้าวให้ว่าคือไปกินนำทางบ่ว่าบ่ซื้อก็ได้กินอิ่มแล้วพ่อ
โอ
เออ้
แล้วกินข้าวในเฮือนนี่กินข้าวกินน้ำอิ่ม
ไป ขอบใจหลายๆอ้ายขอบใจ
<laughs> ฮันซ่อมบ่นี่ไอ้
เออพี่ แม่น
เออเอาว่าสิให้เราเบิ่งรถให้ก่อนเนาะ
เป็นยัง
มันนั่นไอ้บีมันบอกมันดังพอดขวาอยู่ทาง
ทำแดงอยู่บ่
คันน่ะ
รถคิดนะ
แม่น
เอาได้มันดัง
อยู่ข้างนี่นะเวลาล้อมันหมุนนะ
รถคิดดังเนาะ
ยังบ่ทันได้เอาเครื่องมา
รถแปลงเนี้ยรถนี้
ฮะ
รถแปลงเนี้ย
<laughs> สองห้านแล้วในนี่เพิ่นก็ว่าบ่มีเครื่องบ่มีหยัง อยากใส่อันดินเฟืองดินหยังเพิ่นก็บ่มี
บ่เคยได้มากออกมาแล้วมันสมมุติว่าเขามาบ่มีเครื่องเจ้าเสียเวลาอีกแบบนี้นะ
แม่น
เออเสียเวลาได้สมมุติว่าถ้าเครื่องถ้าหยัง
เจ้าได้นอนพี่เจ้า
<laughs>
คันว่าลีนบ่แห้งบ่หยังแล้วขี่โลดบ่ตายแล้ว
โอ
กระเด็น
้
ประเภท B
จับมันบ่ตายเนาะ
แม่นครับประเภท B ประเภทแนวอื่นน่ะมันบ่ตายแล้ว
โดย
ขอบใจอ้ายขอบใจ
ขอบใจ
ไปพ่อแม่
เด้อ
โอ้แสดงว่าเราได้เบาะแสตื้มเลยนี่
โอ้คือว่าไปหาใช้เห็นลบไปลบมานั่น
ไปยากหาคนเขาว่า เนี่ยที่รถหารถ
ไม่จะเจ้าจดเบอร์ไว้นี่ก็ได้คันมาทางนี้คอยสิโทรบอกเลยก็ได้คือกั้น
โอ แม่นๆถ้าว่าบ่พอ
แม่นแล้ววะ อ่ะ
แม่นแล้ว
เอาเบอร์เว้าลิเบอร์เจ้าฮะ มีแนวเขียนอยู่บ่ล่ะเบาลิ
เอาอยากไทยเขียนไว้ก็ได้
นี่แนวเขียนนี่ <laughs> หาง่ายๆโลด เอาง่ายๆเขียนใส่กระดาษไว้
เปิดไปหาแล้วลูกบิ๊ก
ใส่นี่
เพราะบิ๊กเปิดมาแล้วเขียนไว้นี่ก็ได้คันเห็นทางนี้สิโทรบอกเนาะ
แม่เขียนตามเราผู้เราเที่ยนี่เนาะ
พอก็ไปใจต้นเราอยู่ว่าไปผู้หญิงไปกลางค่ำคืนไปนอนใช่วะเมียเขาเลยสอเราเจ้าบ่ย่านเขากุ้มบ่ย่านยังวะ
เออ เออ
เอาไม่เลยบ่ได้นี่
ว้าใช่เจ้าจดเบอร์นี่จดเบอร์ไว้นี่จดใช่ไหมนะ
ใส่หัวก็ได้นะนั่นน่ะใส่เสาก็ได้
ว่าลูกก็มีผัวก็มีบ่ผัวก็เสียแล้ววะผัวก็หาก็บ่เห็นว่ะ
เอ้า
มานั่งกินข้าวได้นี่ลูก
โอ
เอาเข้าใจ
้
เออจดเบอร์ไว้นะคันเห็นมาทางนี้สิโทรบอกเนาะเจ้าแล่นมาเอาโล
ผัวแล้วน่ะขายท่านเตรียมเงิน800,000ไว้มาเอาเมียน่ะ
เออผัวเราคนใช่
คนอยู่พูนทาง ภาคเชโนไปพู
เออ
เราเป็นห่วงเมียนะอยากให้เธอคอยตามให้ เราแบบว่าไงคนค่อนข้างจะทุกข์ยากลำบากแน่
ลำบากลำบากเติบ
เมื่อ เมียน่ะเมื่อบ้านแม่ก็อยู่บ่ได้ว่าซั่นซะบ่ถือกัน
บ้านเรา เราว่าอยู่บ้านนั่นนี่บ่ บ้านได้เราอยู่ฮะบ้านเราอยู่แท้
นาทองหรือดงหมดบ่ฮู้คือกันเนาะ
เราก็เว้าอยู่แต่ว่าข้อยอยู่บ้านนาทอง
นาทองนาทอง
บ่แม่นนาทองตัวนี้เราก็บอกเขาได้นาทองตัวนั้น
พ่อมาอยู่น้ำแม่เด้นาทอง แต่กี้น่ะอยู่ดงมุด
คนบ่มีรักแรง
เออ
ว่าเนาะ ชอบอะไรถาดเนี่ย
ซื้อก็20ป้ายขายก็ได้2-3,000แหละแต่ละสอบก็
โอ้ ลงไปส่งสวรรค์บ่
บ่ได้กองไว้นี่รถแล่นำทางเอาเลยจ้ะ
เอาโอ
ล้งไปส่งสวรรค์เอาเป่า2-3,000เจะเอารถ
<laughs> เบิดแล้วค่าน้ำมันเนาะ
เออ
เบิดเบิด
เจ้าเอารถหัวมาแก่ยังบ่คุ้มน่ะ
อืมยกเทื่อละสองเนาะ
เนี่ยผมขอทางใกล้ๆพี่
ไปไป
ไปไป
โอเค
อ่ะขอบใจได้เด้อ
เพื่อจะแปลงรถจะดิ
ไป
ทำก่อน
ขอบใจ มานำตู้ที่เข่ามือเลยดิ
ใจขอบใจ
มานำเชียร์ยามที่เข่ามือเลยแหละ
เดี๋ยว
เออมื้อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเห็นแค่นี้เนาะ
แม่นาย
ว่าจะไปนำหาเห็นเจ้าถามคน
เออตามหา
เราบ่ไปไกลดอกเราย่างเราฮ้อนเนาะ
เออแม่
เจ้าถามรถถามคนรถแทนน่ะเห็นคนละถามรถ
โอ
ญาติยังเขาบ่ได้ไปหาหลักไปหาปุ่น
้
เฮาบ่ได้หาหลักเนาะถาม
เออเขาไปหาถามคน
ถามถ้าข่อยถามมาจากชุดทางเนาะ
ถามอยู่
ไปยังไปหลักของเขา
บ่แล้วอย่าไปหานำผัวเราจะเห็นเมีย
บ่ เรา ผัวเราจะเห็น
โอ้
ผัวแล้ว
เราไปเล่ร่อนเลย
มีผัวนะ
ผัวก็มี
ผัวก็มีผัวอยู่ภาคเชโนผู้
บ้านนี้ยังก่อนเราบอกนะ
อันนาทองนาทองนาทองปรุง
บ้านนาทองพะลุงบ้านเราอ่ะ
ทองปรุง เออบ้านปรุงบ้านปรุง
เรามาในเฮือนนี่แหละมาในเฮือนแล้วก็คอกินข้าวกินน้ำขอกันให้กินกินแล้วแล้วคอก็ว่าจะสิไปไสจะเป็นบ้าบ่ว่าบ่เราอ่ะ
ว่าฮู้เรื่องอยู่บ่
งูเลย
โอ้
แล้วว่านั่น
คันเราบ่ฮู้
แล้วว่า
เราว่าคอกินข้าวเนี่ยเราห้องข่อยก็เอื้อยคันเราคนบ่ฮู้เราบ่ห้อง
ถ่ายลง TikTok
โดยโดย
เอื้อยถ่ายเขาลง TikTok แม่นบ่ ถ่ายลง TikTok
ลง TikTok ลง YouTube
YouTube มันดังแล้วเลยยังแต่ TikTok อุ้ยเอื้อยบ่เป็นลงใน
อืม
TikTok ว่าบ่เคยเล่น TikTok บอกมันนะ แล้วก็
เออ
จะสิถ่ายรูปเฮาจะบอกเฮาคะแนนเฮาเขียนงามๆแล้วมันเห็นตาสมตาหวานใส่กระทาเพิ่นนี่อย่างนั้นกัน มาแล้วก็เอื้อยเจ้าวัน เอื้อยว่า
หาค่อยหาให้ผัวเราหาให้ผัวเราผัวเราอยากให้หาให้
เราลงทางใต้แล้วยังบ่ทันได้ขึ้นทางเหนือเราลงมื้อนั้นเรามุ่งหน้าไปสวรรค์แหละมื้อนั่นแหละเห็นแต่เจ้าถ่ายรูปในท่อหันจักแม่นไผเป็นคนถ่ายเห็นอยู่
ฮอดสวรรค์มือก่อน
ในท่อน่ะแต่เฮิงแล้วนะ
ในท่อน่ะแต่โดนเตือนแล้วแต่เราอยู่กับแม่แล้ว
แต่โดนแล้วนะ
เราเสียจะติดิ
อืม
เสีย
ลูกหาเกิดมาเลยเสียนะลูก
แม่
เอ้ยเราก็เว้าข่อยถาม
แม่
เราก็จื้ออยู่
ว่า
จื้อเบิด
เนาะว่าลูกเรา
แม่น
จื้อเบิด
เสีย
ข่อยถามว่าเจ้ามีบ่ผัวมี เจ้ามีบ่ลูกมี และบัดนี้แหละลูกเจ้าอยู่ไสเสียแล้วเราตอบ
โดย
เทวดาเสื่องแล้ววันนี้ได้
โอ้ <laughs>
โอ้เรา ว่าฮู้เรื่องเลย
แม่นแล้วข่อยถามแล้วว่า จะมาแต่ไสวะ ข่อยมาแต่พูนแหละข่อยบ่ฮู้ข่อยลงทาง
ข่อยอยาก
และอันนี้แหละบ้านยังเราถาม
เมื่อสวรรค์เหรอวะ
โอ
ข่อยสิเมื่อส้วรรค์จะสิไปยังข่อยสิไปกดเงินผู้บ่าวต่างประเทศพาเงินมาให้ข่อยแล้วว่ะ เออ
ตัวนี้นะพิษ
ข่อยก็หัวไปบ้านะไปนำกันบ้ากันไปนำกันไปตามเงินนำเฮามันก็ชวนข่อยทางไหนก็เว้ากันเลยนี่ นั่งกินข้าวแล้วล่ะก็
เออ
เนาะจะว่าได้เบาะแส
แล้วว่า
จะว่าได้บ่
เขาขอแล้วว่าแนวกินนี่เขากินข้าวแล้วอุ้ยว่าจะไปบอกคืนคอว่าเออเองก็ยังกินข้าวจำเกลือว่าซั่นนะเออข้าวละล่ะก็กินก็กินกินข้าวกินแล้วกินแล้วแล้วเอาเมี่ยนข้าวนะ
ได้
จะเอาไปโลดข้าวนะบ่เอาเมี่ยนกะยาบ่กินแล้วละอิ่มแล้วยาเฮาไปกินน้ามันตอบข่อยนะ
โอ
ข่อยแล้วว่าทางนานะบ่มีไผใจดีคือข่อยเด้อคันบ่ได้เงินซื้อแล้วเขาบ่ได้ให้เจ้ากิน
้ โดยแม่นล่ะ
เออแนวนั้นบ่แล้วก็มันก็พกใส่ผ้าห่มนะไป
อ๋อ
ว่าอนุญาตนะเจ้าเนาะ เจ้าก็คนงามจบเจือตัดผมมกจบเจือเว้าตรงความจริงเนาะ
โดย
เจ้าระวังนะจะไปกลางคืนอย่าผู้บ่าวกลุ่มสีคนละวันเดี๋ยวนี้โอ้ยพี่บ้าบ่อยากให้สีมันละวันเดี๋ยวนี้นะ
โอ
คันคน้บ้ามัน ต้องบูจักอีหยัง
แม่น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 
แล้วพอกระทามคืนว่าคันมีผู้บ่าวมักเขาอยากนอนนั่นจะใส่นอนบ่ได้เหรอให้นอนนะ
เออ
แต่ผัวจะได้ผัวคอยเทวดาเสื่องลูกก็เทวดาเสื่องเพื่อนบ่ให้เห็นแต่ว่ามันว่าในน่ะ
เขา
เออ
ตายตรงเนาะ
นุ่งส่งมันนี่ยาสูบพ่อยาสูบยาเย็นน่ะคอยละถาม
ตายตาย
ยานั้นบ่แม่นเจ้าหลักของเขาบ่ว่าบ่ คอยบ่ได้ลักคอยขอ อาจจะไพ่เอาให้เรานะยาเย็นคักแน่
โอ
แล้วมีอีกท้งขาวๆให้อีหยังค่ะแกงตะเว้นก็เราจกให้กินแกงตะเว้นจกกินคักแน่
หาเพื่อเรือบ่ยาว พักนี้หยามัน โอ้
แล้วเฮาว่าเจ้าเนี่ยบ่แม่นสูบยามาบ่ว่าบ่บ่ได้สูบยามาบ่ได้สูบนี่อยู่นะหูเขาส่งให้ข่อยเบิ่ง
อ่าโต
ไปในมือบ่ได้ แม่มา จักอยู่เนาะจักอยู่เนาะ มือมาหาคอยใส่เสื้อสีดำ
เครื่องสีดำ
แม่เรามาหาคอยเสื้อสีดำ ส่งหาส่งยีนั่น สีฟ้าสีฟ้าเท่าๆนี่แหละ
อ๋อ
ย่านได้รถอันเล่เวลาย่างบางทีก็ย่างกลางทางเลย
บ่มีดอกรถเนี่ยเราคนจบเจือเราบริขี้หลายชาวนะเรางามจบเจืองามกว่าคอยผู้คนดีอีก
แต่กี้ถ้าข่อยเคยไปถ่ายคลิปแล้วได้ตอนลูกเราเสียฮะ
นี่เด้นี่เด้
แล้วจะได้เสียจะติ
แต่คลิปแต่ด้นบ่เนี่ย
แม่นตัวนี้นะมันคิดไปโดนเติบแล้ว
เออ อันหมู่เขาส่งมาให้ได้ใช่เด้มันมีซองคลิปมัดบ่ฮู้ว่าแม่นไผ
ได้ แม่น
เออ
เราแต่กี้นะเราอยู่น้ำแม่แล้วล่ะเราเสียสติแล้วแม่เราผูกไว้เราใครแน่เราใครแน่แล้วเราแม่เราน่ะปล่อยไปน้ำผัว
เอา แม่ โอ้
แล้วเขาเอาเงินให้ค่ารถแต่ว่าจะไว้ได้เมื่อบ่ฮอดผัวเราเป็นห่วงบัดนี้ให้ห้องท้องแตกมันผัวกัน
โอ
ประมาณ
้
ผัวก็เป็นห่วงให้เมียไปทางอื่นแล้วเนาะ
และ บัดนี้เลยตอนชุเจ้าอันเจอเรากับแม่เราหันอยู่ไสเจออยู่ไส
อยู่บ้านจักบ้านใดข่อยก็บ่
นาทองนาทอง
แม่นข่อยก็บ่ได้ไปถ่ายตอนนั้นนะ
ว่า
มีแต่หมู่ข่อยไป
มือนะจักว่ามาแต่หุ่นยันใต้
เนาะ ตั้งหนังก็บ่พากันนั่งเฮาก็ยืนเวิร์นอยู่เนาะ
เออบ่เป็นนะ
แม่เอากันละถ่ายวิดีโอได้สดอยู่
เออ และ
ขอบใจละลายเด้อมีน้ำใจ
แม่น
บอกเนาะบอกข้าว
เรามาติดนึงว่าเรามาอะไรกับเขาหานตรงนั้นเลยละว่าพอเฒ่าหานตรงนั้นเลยสะเอื่อยอันนั้นว่าห่านข่อยบ่ได้ขายยังอีหยังข่อยก็บ่ได้ขายสันนั้นจะไปห่านทางหน้าเลยแล้วละยางนะ ยางมา เอื้อยมีข้าวให้เฮากินอยู่บ่ว่าซั่นนะ
โอ้
บ่ถ้าบินเอื้อยก็ตอบว่าบ่มีเอื้อยข้าวบ่ทันได้นึ่ง2 โมงเรามาแวอยู่นี่
2 โมง
แล้วบัดนี้แหละ แล้วมีขนมจืดลูกขอยก็ให้เรากินแล้วเราถามคืนว่าเขาขอกินข้าวเขาก็เฮาอยากเขา
เราจะขอเนาะ
ฮะ
เราก็จะขอ
จักคอ บ่จักคอได้บ่ได้หลักบ่ได้หยัง
แม่นเขาเราขอกินมาแล้วข่อยกะเอาให้
เออ
ได้ให้แล้วเอาบ่ให้แล้วก็ยาก
ข่อยก็ขวัดข้าวให้เรา เจ้าบ่มีแนวกินบ่เราถามบ่มีแล้วเราเห็นนางอบข่อยได้นางอบแดงๆน่ะ
โดย
อีหยังอันนั้นเฮาขอกินแน่โอ้ยเจ้าจะว่าพื้นคอว่าเอื้อยเองก็ยังกินข้าวจ้ำเกลือแต่บ่ได้ให้เราอะนะ
โดย
แล้วเรากินข้าวละล่าเราก็กินกินใส่กินใส่แล้วมันเอาเฮาอิ่มแล้วเฮาเอาเมียนแล้วข่อยละตอบว่าเจ้าบ่เอาเมียนเจ้ากินอิ่มแล้วจะใส่ผ้าห่มเจ้าแล้วเจ้าสิไปไสข่อยสิไปสวรรค์เจ้าสิไปหยังข่อยสิไปอันกดเอาเงินข่อยอันลิ้น TikTok หันข่อยดังแล้วคนต่างประเทศฝากเงินมาให้ข่อยข่อยสิไปกดอยู่ตู้ ATM แล้วว่าแนวนั้น
เรายังจื้ออยู่
เออ
แม่นข่อยแล้วบอกสิได้
เขาว่า
จะสิเป็นบ่เมียน้อยผัวข่อยวะบ่ได้หรอกข่อยบ่เป็น
โอ้ <laughs>
ข่อยว่าแล้วเราถามว่าเจ้าบ่อยากได้คนเฮ็ดเวียกนำบ่ล่ะนะ
เออ
เฮ็ดหยังก็ได้นะบ่อยากได้บ่คนอยู่นำแบบว่าเว้าแบบเราหูเมื่อคนแล้วเราเว้าแล้วหูเมื่อไปทางอื่นแล้วเราไปทางอื่นหั้นนะแบบว่าซองใจหั้นนะคนนะคนคนผู้เดียว
โอ้
เมื่อวานนี่แหละมีคนโทรหาข่อยอยู่เมื่อวานนี่ว่าเราอยู่อันแถว สามแยกมีไส้บ่เลย
มีไส้มีไส้เลยอยู่เซทม่วง
นี่นะนี่นะ
บ่นี่แถว
ว่าทางแบ่งนี่
ร้านนี่
นี่สามแบ่งนี่นะ
ทางแบ่งนะซ้ายนี่
เออนาไซ
นาซ้ายเนาะ
นาทราย
คันนาไซแล้วสิเข้าเมื่อบ้านแล้วแล้ว
นาซ้าย ละ เขาว่าเราป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละมีเฮือนเราอยู่มาเราบ่เห็น
อ๋อสิเอาถ่านมาบ่
แต่สิพาทานไปที่
มีคนมาหลับซื้อเอ้าขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อเด้อ
ขอบใจหลายๆ ไปพ่อแพทย์เนาะ
ไปไป
นี่ล่ะพี่น้องได้บ่แสเด้อเนาะ
เออแสดงว่าเราอยู่แถวนี้ถือว่ามาถึงทางแล้ว
มาถึงทางมาถึงทางแล้วต้องอยู่แถวนี้
ข้อยคิดว่าเราอยู่สองหมู่บ้านตัวหน้านี่ โดย
เอา
พี่น้องเนาะ
เอาเบาลี่สิขอตัวจบคลิปก่อนบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ที่อยู่ที่นี่ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเดี๋ยวเฮาจะไปหาต่อกันเห็นบ่เห็นก็ภายในมื้อนี้
กินข้าวแล้ว
เอาพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเราตามต่อ
เดี๋ยวมื้อหน้าจังว่ากัน
คิดว่าอยู่ประมาณสองหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องในตอนนี้ แล้วสิหาถามคนในสองหมู่บ้านนี้ถ้าบ่เห็นแล้วจังสิเข้าไปทาง บ้านสนุนชัยเข้าไปในบ้านอีกพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้เพิ่นยังเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเฮามาถึงทางแล้วพี่น้องเนาะไล่เบาะแสแล้วที่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปตามกันอีก ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะพ่อน้องแฝดก็สิได้ขอโตจบคลิปก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันยาวพี่น้องเนาะ มันยาวไปแล้ว เฮาก็เอาเป็นอีกคลิปหน้าพี่น้องเนาะ ไปตามหาพ่อ เดี๋ยวเฮาต่ออีกพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหละพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง สบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะ